สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวข้าวสารที่ปีนี้แอดได้ทำนาแล้วก็ มีข้าวสารกินเองเนาะก็นี่คุณแม่บอกว่า โอเคข้าวสารสวยผ่านการ รับรองจากแม่ของแอดเอง อันนี้จะเป็นข้าวกล้องนะ ก็ไปเอามาจากโรงสีวันนี้นะคะ ก็ วันปีนี้ตากข้าวแล้วเป็นช่วงโดนงานช้างสุรินทร์พอดี แล้วก็มีฝนตกเนาะ
ข้าวด้วยกระสอบป่านข้าวสองมือ
ก็เลยเอาไป
กระสอบ
สีแล้วครั้งหนึ่งนะ
ปุ๋ย
แล้ว เจ้าของโรงสีโทรมาบอกว่าต้องเอาไปตากอีก เพราะว่าข้าวไม่แห้งพอ วันนี้เขาก็โทรมาบอกว่ามาเอาข้าวได้แล้วนะคะ นี่ก็คือโรงสีที่แอด
มาเอาข้าว
ใช้บริการนะ ก
ของเรานอ
็ จะคิดค่าบริการนะคะ ตามความบรรจุของ
ไหนของหนู
ที่บรรจุภัณฑ์นะว่าราคาเท่าไหร่สำหรับ เราก็เอาข้าวมา2กระสอบปุ๋ยนะคะ ก็คือค่าสีเป็นข้าวกล้องคัดพิเศษนะคะ ก็จะอยู่ที่ 70 บาทค่ะ อันนี้ก็คือเขาก็ให้นะคะ พวกแบบว่าที่ว่าเป็นเศษนะคะต่างๆเนาะที่มันเป็นหักๆนะคะ เขาก็คัดมา สวยมากจริงๆเลยนะคะ ข้าวเนี่ยจะให้ดูนะว่าเม็ดเต็มมาก เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากนี่แหละ ที่แบบว่าเขาจะขายราคาเรียกว่าเบอร์หนึ่งนะคะ ข้าวสารเบอร์หนึ่งก็จะเป็นข้าวกล้องหอมมะลิ 105 นะคะ จากนั้นแอดก็แบ่งปันกับพี่สาวเนาะ ก็คือแลกกัน ก็คือบ้านของเขาจะกินข้าว คัดสีขาวนะคะ ส่วนบ้านของแอดจะกินข้าวกล้อง ก็เลยจะแลกกันเพราะว่าปัญหาก็คือแม่เขาจะไม่สามารถกินข้าวกล้องได้ 100% เพราะว่ามันมีความแข็ง ก็เลยจะต้องผสมข้าวขาวลงไปเพื่อให้เกิดความนิ่ม ตอนนี้พี่สาวก็เลยตักข้าวเพื่อแบ่งไปที่กระสอบแล้วเขาก็จะไปผสมกับข้าวขาวของเขานะคะ และหลังจากนั้นก็จะเอามาเก็บไว้ อันนี้คือถังที่เก็บข้าวไว้หุงนะ ก็จะมีข้าวสีขาวอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวจะเอาออกมาก่อน แล้วก็จะผสมก็คือจะให้ เปอร์เซ็นต์ของข้าวกล้องเนี่ยมากกว่าข้าวขาวนะคะ ก็ลองมาดูกันนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวของพี่สาวนะคะ ก็เทออกใส่หม้อไว้ก่อนเนาะ คือกินกับแม่2คนนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยได้กินข้าวมากจริงๆแล้วก็เหมือนที่บอกนะว่า ปีหน้าจะไม่ได้ทำนาอีกนะคะ เพราะว่าภาระหน้าที่ของเราค่อนข้างที่จะเยอะรับผิดชอบสูงนะคะ ก็คือ มันเสียทั้งเงินแล้วก็เราไม่มีเวลาเลยนะคะ ก็เลยปีหน้าจะขอเป็นซื้อข้าวเปลือกของทั้งพี่สาวและพี่เขยเอาไว้กินดีกว่านะคะ แล้วก็ให้นาของแอดเนี่ยให้เขาทำไปเนาะ นี่ค่ะแอดก็เอาข้าว ขาวปนแล้วนะคะก็จะพยายามคลุกเคล้าให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะเวลามันหุงไปเนี่ยมันก็จะมีความนิ่ม แล้วก็ไม่ได้แข็งเกินไปนั่นเองแล้วก็ แม่ก็ยังได้ข้าวสองมือนะคะ ก็เคยมีกินข้าวกล้องแบบนี้นะคะจะป้องกันโรคเหน็บชาได้คือแต่ก่อนคุณแม่เป็นเบาหวานค่อนข้างที่จะ สูงเลยนะคะต้องไปรับยาที่โรงพยาบาลสุรินทร์เนาะเพราะว่าถ้าใครที่มีภาวะเบาหวานที่สูงอะแต่ก่อนเนี่ย ก็คือก็ต้องไปรับยาพิเศษที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะคะแล้วถ้าเบาหวานที่ไม่หนักหนาเขาก็จะให้มาดูแลที่ อนามัยตามหมู่บ้านเนาะก็แต่ก่อนแม่ต้องไปกินที่นั่นแล้วก็แอดก็พยายามปรับเปลี่ยนการกินนะคะก็คือพยายามที่จะให้เขากินข้าวกล้องนี่เองก็ได้ผลนะคะทุกคนจริงๆแล้วคือได้ผลเลยแม่ ระดับน้ำตาลนี่ลดมาเรื่อยๆแล้วก็ลดมาจนระดับน้ำตาลไม่มีผลอะไรเลยนะคะแต่เขาก็ต้องยังกินยาแก้โรคเบาหวานกับความดันอยู่นะคะแต่ปริมาณที่น้อยมากค่ะก็อันนี้ข้าวขาวแล้วนะคะก็คือแอดจะใช้การผสมข้าวกล้อง5ถ้วยนะคะแล้วก็น่าจะข้าวขาว4ถ้วยนะเพราะว่าลองผสมแบบว่าข้าวกล้อง5แล้วข้าวขาว3เนี่ยมันไม่เห็นเมล็ดข้าวขาวเลยนะคะก็เลยอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเตรียมข้าวสารไว้กินเองเนาะ จริงๆแล้วก็อยากที่จะใช้ชีวิตแบบว่าพอเพียงนะคะแต่ความสำคัญก็คือเราไม่มีคนที่ช่วยดูแลช่วยทำเลยนะคะเราต้องดูแลทั้งผู้ป่วยแล้วก็คนแก่เนาะแล้วเราก็เลยจะต้องบางทีมันต้องปรับเปลี่ยนบ้างนะคะคือพอเพียงมันพอเพียงได้แต่พอเพียงเนี่ยทำให้ มันหนักคุณเกินไปหรือเปล่าคะก็ต้องถอยออกมานะคะก็ถ้าใครชอบวิดีโอที่แอดรีวิววิถีชนบทนะคะของสาวชนบทคนหนึ่งเนาะก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดติดตามนะคะเขียนคอมเมนต์มาหากันแล้วหลังจากนั้นนะคะแอดก็จะมัดปากถุงข้าวสารไว้เนาะแล้วก็เอามาไว้เก็บกินนะคะเพราะว่ากินแค่นั้นนะคะก็ประมาณเกือบเดือนหนึ่งแล้วนะคะก็ไม่รู้ว่าข้าวจะมอดขึ้นก่อนหรือเปล่า <laughs> ก็ไปก่อนนะคะเจอกันในวิดีโอหน้าว่าจะรีวิวเรื่องอะไรวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ